วันนี้นะคะพี่จะมาสุ่มเพชรในเว็บขั้นเทพกันนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเข้าสู่ระบบกันเลยดีกว่า เข้าสู่ระบบด้วยเฟซได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะพี่จะมาเติมเครดิตนะคะ เติมด้วย คิว อาร์ Code Payment ก็ได้นะคะ วันนี้พี่จะเติม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เติมเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็รอเงินเข้าเงินเข้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาสุ่มเป็น Lucky Wheel นะคะ เครดิต สิบห้า เครดิตนะคะ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะคะมันจะได้ไหมไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันดีกว่า อ่า สองร้อยเจ็ดสิบห้า เพชรนะคะ ครั้งแรกก็ได้ สองร้อยเจ็ดสิบห้า เพชรนะคะ เดี๋ยวเราลองมาสุ่มต่อกันดีกว่าไปเลย ว่าจะได้กี่เพชรนะคะทุกคน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เอาล่ะทุกคน สามสิบสี่ เพชรนะคะ เดี๋ยวลองสุ่มอีกรอบนะคะ ว่ามันจะเกลือไหม ตอนนี้เราก็ได้กลับมาแล้วเนาะ กลับคืนมาแล้ว อันนี้ สองร้อยเจ็ดสิบห้า เพชรนะคะทุกคน โอ้โห คุ้มมาก โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปแลกเปลี่ยนของรางวัลกันเลยนะคะ กดไปที่ Free Fire นะคะ หลังจากเรื่องเกม Free Fire แล้วนะคะ แล้วก็ดูเพชรยอดคงเหลือของเรานะคะ ที่เราได้มา แล้วก็เลือก rate แล้วก็ใส่ ยู ไอ ดี ของเรานะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะคะ เดี๋ยวรอดูเพชรนะคะ เพชรก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดใครอยากสุ่มนะคะ ลิงก์จะอยู่ใต้ล่างนะคะ สุ่มกันได้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง KAITOM KUNG กันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับกิจกรรมวันนี้ที่กลับเข้ามานะคะ ก็จะเป็นชุดกล่องกระดาษนะคะ กลับมาในรูปแบบตู้ Lucky Royale นะคะนะคะ หลังจากไม่ได้กลับมาหนึ่งปีเนาะ สำหรับใครที่รออยู่นะคะ ก็สามารถนำมาสุ่มได้นะคะ สุ่มหนึ่งครั้ง สิบเก้า เพชร สิบ ครั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เพชรนะคะ แล้วยังสามารถเอาพิมพ์เขียวเก่าที่เราเคยมีเนี่ยมาแลกเป็นโทเค็นได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในการสุ่ม Lucky Royale เนี่ยมันมีการันตีด้วยนะ จะเป็นชุด แพ็ค Angry Gator นะคะ ชุดจระเข้นี้ แล้วก็เป็นชุดวัวเนาะ แล้วมันจะมีสองชุดนะ สำหรับคนที่สามารถนำโทเค็นเก่ามาแลกได้นะคะ มันก็จะอยู่หน้ากิจกรรมตรงนี้เนาะ แลกเปลี่ยนชุดกล่องกระดาษ มันมีทั้งหมดสี่ชุดนะคะทุกคน แต่ในการันตีมันมีสองชุดเท่านั้นนะ สามารถนำโทเค็นเก่ามาแลกอย่างนี้ได้เนาะ ห้าสิบห้า โทเค็นนะคะ ถ้าเกิดสุ่มแล้วได้ ห้าสิบห้า โทเค็นมันจะได้ชุดแพ็ค Angry Gator นี้นะ แล้วก็ ห้าสิบห้า โทเค็นเหมือนกัน ก็จะได้ชุดวัวนี้ Lovely Zebra ม้าลายเออ แล้วก็ สี่สิบห้า โทเค็นก็แลกเป็นชุด Fury Tiger เป็นเสือเนาะ แล้วก็ สี่สิบห้า โทเค็นก็ได้ชุด Lazy Bear ตัวนี้เลย จากนั้นก็โทเค็นที่เหลือก็นำมาแลกพวกตั๋วกล่องสุ่ม กล่องสุ่มปืนต่างๆได้เนาะ เดี๋ยวพี่มีชุดแล้วนะ เดี๋ยวพี่ไปแต่งตัวให้ดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไง นี่นะ เป็นชุดจระเข้นะ กล่องกระดาษจระเข้ มันสามารถเอามามิกได้หลายอย่างเลย แต่งกับกางเกงอันนี้ก็ได้นะ กางเกงของ อาร์ ยู โอ เค แบบนี้เลย เท่มากๆ นี่ โอเค ต่อไปทุกคน นี่มีตู้ Lucky Royale อันนี้ด้วย สุ่ม สิบครั้ง ลองดูนะ ชุดนี้ ไม่รู้พี่ได้ไหมยัง นั่นเกลือ อ่า สุ่มต่อ เกลือแท้เหลา นี่มันก็มีชุดผู้ชายนี้เนาะ เพิ่งเข้ามาใหม่ สำหรับตู้ Lucky Royale เป็นชุดกล่องกระดาษนะ ก็ในตู้มันก็จะมีการันตีสองอย่าง แล้วก็เป็นพวกโทเค็นนะ ถ้าน้องๆสุ่มได้โทเค็นก็สามารถนำไปแลกได้เลยนะคะ ก็มีกระเป๋า มีสเก็ตบอร์ด ประมาณนี้เลย แล้วก็กิจกรรมที่เป็นของฟรีนะ สำหรับสายฟรี อย่างเช่น เล่นครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที อันนี้เนาะ จะเป็นช่วง ช่วงคริสต์มาสเนาะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ธันวา อันนี้ หมาป่าเดียวดายเล่นแล้วก็ได้ สู้ศึกมันส่งท้ายปี ยี่สิบห้าถึงสอง มกรานะ โคตรคุ้มเลยช่วงนี้นะ กิจกรรมเยอะมาก สำหรับน้องๆที่เล่นอยู่ก็เล่นให้ครบ แล้วก็สะสมตามภารกิจของมันเนาะ สำหรับชุดนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดใครรอมานานแล้วก็สามารถเข้ามาสุ่มได้นะ มีการันตีด้วย แล้วก็นำโทเค็นอันเก่ามาแลกเป็นพิมพ์เขียว เอ้ย นำพิมพ์เขียวอันเก่ามาแลกเป็นโทเค็นได้ด้วย โอเค ทุกคนสำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดซับ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ